นะครับที่ชอบวิจารณ์การเมืองวิจารณ์คนนั้นคนนี้เนี่ย แกก็ด่าทอพี่สุวัฒน์ เสียหายหายแล้วก็ไปทำ teaser ทำ CG ต่างๆทำภาพว่า พี่สุวัฒน์เนี่ยผบ.ตร.เนี่ยอยู่นะ อยู่ท่ามกลางเสือสิงห์กระทิงแรดบ่อนการพนันของผิดกฎหมายอะไรต่างๆนะทำให้ท่านผบ.ตร.เนี่ยพี่ปั๊ดรับความเสียหาย แกก็เลยมอบหมายให้ทนายสุชาติ ยื่นฟ้องสื่อใหญ่คนนี้ เป็นสื่ออาวุโสปากดีนะครับชอบวิจารณ์คนนั้นคนนี้ คนอื่นแล้วหมดตัวเองดี นะครับฟ้องเป็นคดีอาญาคดีมีมูลครับสุดท้ายก็ต้องไปยกมือไหว้ขอโทษท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ถอนฟ้อง ผมไปถามพี่สุชาตินะว่าไอ้สื่อมวลชนสื่อใหญ่คนนี้แก่แล้วอายุมากแล้ว ทำไมต้องไป วิพากษ์วิจารณ์ใส่ร้ายท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพี่สุชาติบอกว่าอะไรเนี่ยบอกว่าอะไรฮะ เขาบอกว่า พอขึ้นมาเป็นใหญ่ปุ๊บเนี่ยเหมือนกับไม่ได้เดินทางไปพบเขา คือเหมือนว่าใครเป็นตำรวจเนี่ยเป็นผบ.ตร.ขึ้นมามีอำนาจเนี่ยต้องเดินทางไปพบเขาที่บ้าน นะครับไปกินกาแฟบ้างอะไรบ้างเขาพอไม่ไปปุ๊บเขาเกิดความไม่พอใจเขาคิดว่าเขาเนี่ยใหญ่ นะครับคิดว่าเขาใหญ่โตมากนะครับ นะ คล้ายๆว่าใครจะมาเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ยต้องแบบ พอขึ้นมาเป็นผบ.ตร.ต้องเดินทางไปหาเขาที่บ้าน นะไปยกมือไหว้เขาหรืออะไรทำนองนั้นอ่ะอันนี้ผมเล่าให้ท่านฟัง นะครับเล่าให้ท่านฟังนะครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ และสุดท้าย พลตำรวจเอกสุวัฒน์ก็ฟ้องสื่อใหญ่คนนี้โดยเพื่อนผมเนี่ยเป็นทนายความนี่เล่าให้ฟังเหมือนกับแบบ แหมกูนี่ใหญ่เหลือเกินกูเป็นสื่อมวลชน ใครจะเป็นผบ.ตร.เสร็จก็ต้องเข้าพบเข้าอะไรต่างๆนะครับเราก็ไม่รู้เขาหวังอะไรนะ หวังอะไรก็ไม่เราไม่ทราบนะไม่อยากจะพูดเยอะ ความจริงผมก็มีข้อมูลอยู่อันนี้คือเรื่องแรก นะสังเกตว่าสื่อใหญ่คนนี้มักจะแบบอยากจะให้คนระดับผู้บัญชาการเนี่ยเข้าพบ อยากจะให้คนระดับผบ.ตร.เข้าพบเพราะว่าถ้าไม่เข้าพบ เขาก็จะไปนำเสนอข่าว นะหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์ให้เสียหายได้นะครับนี่คือลักษณะของสื่อมวลชนคนหนึ่งเป็นสื่ออาวุโสอันนี้เรื่องจริงนะ ถ้าไม่จริงตอบมาเลยนะครับผมจะเอาเพื่อนผมเป็นพยานเลย นะครับนะอันนี้คือเพื่อนผมผมเอ่ยชื่อเลยสุชาติขวัญเกื้อทนายความผบ.ตร.ก็สุวัฒน์แจ้งยอดสุขคนแปดริ้วบ้านเดียวกับผมนะครับอันนี้คือสิ่งที่บอกว่า คือหมายถึงว่าใครจะมาเป็นผบ.ตร.เนี่ยต้องเดินทางไปพบเขาสื่อคนนี้ มิฉะนั้นเขาตีข่าวทุกวันทุกวันวันสารพัดจะเอาเรื่องนั้นมาเรื่องนี้มีจนสุดท้ายท่านผบ.ปัดฟ้องที่ศาลอาญาคดีมีมูลครับสุดท้ายก็ต้องไปไงไปยกมือไหว้เขา นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมเล่าฟังคนต่อมาครับ นะบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานคนนี้ก็เหมือนกัน ไม่ยอมเขา สื่อมวลชนคนนี้ก็ตีข่าวทุกวันทุกวันทุกวันยังตีข่าวเรื่องบิ๊กโจ๊กไม่จบเลย นะครับ นะครับยังไม่จบโดนบิ๊กโจ๊กฟ้องเข้าไปตั้งเท่าไหร่5 คดีหรือเท่าไหร่เท่าที่ผมติดตามข่าว ยังไม่จบแต่ตอนนี้เบาแล้วครับโดนก็ไป 4-5 คดีหรือไงถ้าผมจำไม่ผิดนะจำผิดขออภัยด้วย คือสื่อมวลชนเดี๋ยวนี้มันใช้วิธีการ นะครับวิธีการด่าทอนะครับบิ๊กโจ๊กเนี่ยคิดดูเนี่ยพลเอกสุรเชษฐ์ อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยโดนสื่อคนนี้ตีทุกวันครับ โดนก็ไป 4-5 คดีแล้วไงถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเนี่ยครับนี่ก็ใช้วิธีการแบบนี้นะครับตอนนี้ก็ไปไง นะมาวิพากษ์วิจารณ์ด่าทอทนายเดชาเป็นอะไร เป็นพวกเดียวกับทนายตั้ม เป็นมิตรของโจรเป็นอะไรต่างๆทั้งๆที่ทนายตั้มเนี่ย ศาลยังไม่ตัดสินเลยแต่ไปมองว่าเขาเป็นโจรแล้วก็ไปพิพากษาว่าเขาเป็นคนผิดอะไรต่าง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องสมมุติว่าเป็นสื่อมวลชนนะคนแบบนี้ผมไม่เรียกว่าเป็นสื่อมวลชนหรอกเพราะสื่อมวลชนเนี่ย นะครับต้องเป็นแบบพุทธอภิวัน ช่อง 8 อมรินทร์ทีวีไทยรัฐอะไรต่างๆเหล่านี้นะหรือไม่ก็รายการโหนกระแสหรือสรยุทธ์ สื่อมวลชนมีหน้าที่นำเสนอความจริงไม่ใช่มีหน้าที่ตัดสินว่าทนายตั้มผิดแล้วเป็นโจรเป็นอะไรต่างๆไอ้แบบนี้เขาไม่เรียกว่าสื่อมวลชน นะสื่อมวลชนไม่ใช่ผู้พิพากษาที่ไปตัดสินใครไม่ว่าทนายตั้มหรือใครแล้วแต่ไม่ใช่มีหน้าที่นำเสนอความจริงอย่างพุทธอภิวันเนี่ยเขาอาจจะนำเสนอข่าว นะครับนำเสนอข่าวเกี่ยวกับทนายตั้มวันละ3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงไม่ใช่เรื่องแปลกขอให้เป็นเรื่องจริงแต่พุทธอภิวันฟังดีๆนะครับ เขาไม่เคยพิพากษาหรือตัดสินทนายตั้มว่าผิดนะเขาบอกว่าพฤติกรรมเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนี้ ให้พี่น้องประชาชนตัดสินเอง นะครับอมรินทร์ทีวีก็เหมือนกันสรยุทธ์ก็เหมือนกัน เนชั่นก็เหมือนกันทุกช่องครับ เขานำเสนอข้อเท็จจริงแต่มีสื่อบางสำนักตัดสินเลยว่าทนายตั้มเป็นโจรเป็นคนผิดเป็นคนชั่วคนเลวตัดและเสร็จแล้วยังไม่พอ ยังมาตัดสินทนายเดชาว่าเป็นเพื่อนทนายตั้มก็คือเป็นมิตรแท้ของโจร คือแบบนี้ไม่ใช่เรียกว่าสื่อมวลชน นะครับนะไม่เรียกว่าสื่อมวลชนนะไม่มีใครเขาทำหรอกครับการนำเสนอข่าวทนายตั้มนำเสนอไปเลย คุณดูพุทธะเนี่ยอย่างพุทธะเนี่ยผมชอบเลยสรยุทธ์ก็ชอบ นะพุทธะกับสรยุทธ์เนี่ยเป็นแบบอย่างของนักข่าวอาชีพที่เขามีจรรยาบรรณ นะครับคุณสรยุทธ์เขาก็นำเสนอไปเรื่องราวเป็นแบบนี้แล้วเขาก็บอกตลอดเวลานะครับว่า นะทนายตั้มยังเป็นผู้บริสุทธิ์ นะเพราะศาลยังไม่ตัดสินแต่ว่าตอนนี้ถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงฟอกเงินอะไรก็ว่ากันไปคือเราควรจะนำเสนอข่าวตามข้อเท็จจริง นะครับ นะและเราไม่ควรนำเสนอข่าวด้านเดียวอย่างคุณสรยุทธ์เนี่ย นะเขาสัมภาษณ์ผู้เสียหายสัมภาษณ์ตำรวจสัมภาษณ์ทนายเดชาสัมภาษณ์ทุกคนที่เกี่ยวข้อง เพราะการนำเสนอข่าวเนี่ยเวลาเรานำเสนอข่าวต้องนำเสนอข่าวให้ครบ ทุกด้าน แม้กระทั่งรายการหนุ่มกรรชัยก็เหมือนกันเขาต้องพยายามติดต่อคู่กรณีมาออกรายการให้ครบทุกด้าน ประชาชนจะเป็นคนตัดสินเองไม่ใช่ ผู้ดำเนินรายการไปตัดสินคนนั้นคนนี้ นะครับมันจะไม่เป็นธรรมนะครับจำได้ไหมครับ คดีที่ทนายตั้มทำเนี่ยสน.โชคชัย หลานชายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศถูกกล่าวหาว่าข่มขืนดารา จำได้ไหมครับ ก็ปรากฏการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนปรากฏ ก็มองว่า หลานชาย รัฐมนตรีเนี่ยเป็นคนข่มขืนดาราคนนี้สุดท้ายศาลยกฟ้อง และในคำพิพากษายกฟ้องเนี่ยเขียนไว้ชัดเลยครับเป็นเรื่องการสมยอม เป็นเรื่องการสมยอมไม่ใช่เรื่องการข่มขืน นะครับและมีพยานหลักฐานชัดเจนเลยว่าไม่ใช่การสมยอมแต่สุดท้าย หลานชายของ รัฐมนตรีต่างประเทศเสียหายไปแล้ว ออกจากคุกมาใครรับผิดชอบนะคดีนั้นทนายตั้มเป็นทนายความของดาราคนนี้ นะถามว่าใครจะไปรับผิดชอบชีวิตเขาเพราะนั้นการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนเนี่ยให้ดูอย่างสรยุทธ์ นะครับให้ดูอย่างพุทธอภิวัน นะครับถือเป็นมืออาชีพขณะรายงานข่าวก็ต้องบอกด้วยว่าเขาเป็นเพียงผู้ถูกกล่าวหาอย่าไปตัดสินเขาเป็นโจร ส่วนสื่อไหนที่บอกว่าตัดสินทนายตั้มเป็นโจรทนายเดชาเป็นมิตรโจรเนี่ยไอ้แบบนี้ไม่ใช่สื่อ นะมันเหมือนการรับจ้างมา นำเสนอข่าวใส่ร้ายประชาชนมากกว่าอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับผมเองเนี่ย ไม่ได้มีมิตรเป็นโจรหรืออะไรทนายตั้มศาลก็ยังไม่ตัดสิน เราต้องให้รอจนมีคำพิพากษาก่อนนะครับ เพราะนั้นก็ฝากไว้ว่าการนำเสนอข่าวตรงไปตรงมา เหมือนพี่เดเนี่ย มีการนำเสนอข่าวฝ่ายผู้เสียหายพี่อ้อยพี่เดก็เอาข้อมูลฝั่งทนายตั้มมาพูด ใครชอบไม่ชอบไม่เป็นไรแต่เราตรงไปตรงมาอย่าไปตัดสินคนอื่น อย่าทำตัวเป็นศาลเตี้ย นะ <coughs> เข้าใจนะครับผมไม่เคยบอกว่าทนายตั้มเป็นคนดีหรือไม่ดีถามว่าผมสงสัยไหมเรื่องการให้โดยเสน่หาสงสัย แต่เป็นหน้าที่ของศาลต้องตัดสิน พยานหลักฐานที่ปรากฏทางโซเชียล มันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในสำนวนตำรวจสำนวนอัยการสำนวนศาลมันยังมีพยานหลักฐานอีกเยอะ ซึ่งเราไม่สามารถจะรู้ได้ว่าใครจะแพ้หรือชนะ เข้าใจนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ว่าในการติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับ นะใครที่ตัดสินคนอื่นตัดสินใครทุกคดีอ่ะ ทั้งที่ศาลยังไม่ตัดสินเนี่ยไอเนี่ยเขาเรียกว่าทำตัวเป็นศาลเตี้ย ถ้าเป็นสื่อมวลชนให้ดูพุทธพิวันนำเสนอทุกวันเลย แต่เขาไปที่นั่นไปที่นี่ไปที่นี่ไปที่นั่นเขาไปเจออะไรมาเขาก็บอกนี่วันนี้ไปนะ ไปที่วัดไปคุยกับหลวงพ่อมาแล้ว หลวงพ่อบอกว่าทนายตั้มไม่ได้มาที่วัดที่แปดริ้วไปที่วัดที่จันทบุรี หลวงพ่อบอกมาแต่ปรากฏวัดของหลวงพ่อเนี่ยมันใกล้ชายแดน นะครับ ก็เท่ากับว่าทนายตั้มเนี่ยนัดหมายมาประมาณ1 สัปดาห์แล้วจะไปที่วัดที่จังหวัดจันทร์ เขาก็นำเสนอแบบนี้ส่วนที่บอกทนายของทนายสายหยุดบอกทนายตั้มจะไปที่วัดหนองลีหรือไงที่แปดริ้วพนมสารคาม เขาก็ไปถามเจ้าวาดมาเจ้าวาดบอกไม่มา ทนายตั้มไม่ได้มาที่วัดนี้อ้าวเห็นนะ เขาก็บอกแล้วเนี่ยอ้าว เห็นนะทนายสายหยุดนะพูดแบบนี้แต่เขาไปตรวจสอบแล้วเป็นแบบนี้พี่น้องประชาชนตัดสินเอง เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นการนำเสนอข่าวเนี่ยนำเสนอข้อเท็จจริง อย่าทำตัวเป็นผู้พิพากษาตัดสินอย่าไปโอ้โหตัดสินเลยทนายตั้มเป็นโจรทนายเดชามิตรโจรไอ้แบบนี้ไม่ใช่การนำเสนอข่าว นะไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าการชี้นำข่าว นะครับไอ้ชัดเจนนะ ไอ้ส่วนที่ใครจะเอาทัวร์มาลงหรืออะไรต่างๆผมเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วผมไม่มีการฟ้องร้องอะไรใคร นะอันนั้นผมเข้าใจว่าบางครั้งนะคนดูก็ตกเป็นเหยื่อ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราดูข้อมูลข่าวสารดู